ซากปลาเผา
อ้าวเรามาดูวันนี้ เราจะทำปลากระพงเผากัน
อะไรทำอะไร ทำอะไรทำอะไร
ทำปลากระพงเผา
อันนี้นี่
นี่ดูก่อนใบมะกรูดล้างหมดแล้วนะพวกนี้
อืม
มีใบมะกรูด ยัดเข้าไปในตัวปลาเลยนะ ให้มันหอมหอม
อืม อืม
ตะไคร้
อืม
อ๋อตะกี้นี้ใบเตย นู่นนู่นอยู่ในนั้น หรือว่าแอะใส่ไปแล้ว
ยังไม่เห็นเลย
ค่ะอ๋อตะกี้นี้ใส่ไปแล้วมีใบเตยอ๋อนี่ใบเตยอยู่นี่หล่นอยู่นี่ ค่ะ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 เราจะทุบสักนิดนึง ให้มันหอมหอมยัดเข้าไปเลยยัดไส้เขาเรียกยัดไส้ยัดไส้ แล้วก็ใบเตยสักใบ ใครมีใบเตยก็ใส่ไม่มีใบเตยก็ไม่ต้องใส่จะใส่โหระพาก็ได้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดโหระพา เรามีอะไรเราก็ใส่งั้น ทีนี้เราเพิ่มความอร่อยนัวๆนิดนึงผงซุปไก่สักนิดนึง ทารอบตัวปลา เราก็บั้งปลาหน่อยนะสองข้างเลย แล้วก็ยัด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  ทาทาทา เพื่อให้มันเพิ่มความอร่อยนัวนัว ทาให้ทั่วปลาเลยนะ นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็มาใส่ฟอยล์ถ้าคุณไม่มีฟอยล์คุณจะใช้ใบตองก็ได้นะ ใบตองแล้วเคล็ดลับของเราเราใส่เนยลงไปเนย สักช้อนหนึ่ง สักช้อนหนึ่ง
ได้ไง
ไม่รู้
อ่ะมาดูต้องใส่อะไรบ้าง ก็คือข้างในท้องเนี่ย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดโหระพา ใบเตยนะแล้วก็ นี่ก็คือผงซุปทาให้ทั่วแล้วเอาเนย
บั้งปลาสักสองข้าง
เนยมาการีนเนาะ แล้วก็ทั้งสองข้างเลย
สูตร
นะแล้วก็นี่เลย
สูตรยกนิ้วสูตรยกนิ้วนะขอฟอยล์
นะนี่เลยแล้วก็ห่อฟอยล์
จะใช้ใบตองก็ได้นะคะถ้าไม่มีฟอยล์
ใบตองก็ได้อ่ะเอาห่อ อ่ะห่อ
ปิด ปิดให้มิดนิดนึง เวลาแน่นน้ำปลา
เป็นไร อย่างนี้
ใส่เลย
ถ้าไม่มีฟอยล์ก็ นะเสร็จแล้วก็แค่นี้เดี๋ยวก็ไปย่างนะ
แค่นี้แหละเดี๋ยวเราจะไปย่างละ
มัน จะย่างในโถแก้วก็ได้ จะย่างใน อะไร ใน
ตัวย่างนั่นน่ะเตาย่าง
เตาย่างก็ได้เตาอบก็ได้สุดแล้วแต่
ไฟ
แต่ตอนนี้เรา
เตาถ่านก็ได้นะ
เตาถ่านก็ได้ตอนนี้เราจะใช้โถแก้วเนาะ
เนี่ยมันง่าย
เพื่อความสะดวกเนาะ
ทีนี้เราไปใส่โถแก้วกัน
ตอนนี้นะ อ้าว
ไปตามไปใส่โถแก้วสักประมาณครึ่งชั่วโมง
ไม่เป็นไร
เพื่อให้ปลามันสุกนะ
ดูสิ
ร้อน
ไม่ร้อนแล้วไม่ร้อนแล้ว
เพิ่งออกจากเตาเนี่ยนะไม่ร้อน
ไม่ร้อนแล้วไม่ร้อน นี่
นี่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 
นี่มาแล้ว
มีกลิ่นไหมให้มีกลิ่นไหม นี่น้ำมันซดได้นะเนี่ยน้ำเนี้ย น้ำมันสามารถกินได้นะ
นะ
ขอชิมน้ำก่อน
นี่มันช่ำช่ำ ช่ำช่ำ
ขอบอก เนี่ยมันฟอยล์มันดีตรงเนี้ยมันสามารถเอาน้ำขึ้นมาราดได้ โอ้
เดี๋ยวขอเลย ขอเลย ไหนขอนี่ขอแบบไม่มีน้ำจิ้มเนาะ
ไม่ต้องน้ำจิ้มก็ได้ บอกเลย สูตรนี้
สูตรนี้บอกเลย ว่าอร่อยมากเพราะ ปลามันมันอยู่แล้วเนาะพอมีเนยเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว มันหอมหวาน อ่ะขอน้ำจิ้มสักนิดหนึ่ง
ไม่ต้องใช้
ตักมาให้เลยตักมาให้เลย
มันหอมเครื่องเทศด้วย
หล่น นี่
ขอบอก
น้ำจิ้ม
น้ำมันอร่อยมาก ฟอยล์มันตรงนี้
คือปลาย่างเกลือกับปลาเนี่ยมันต่างกันตรงเนี้ย
ต่างกัน
คือความที่มันอันนี้มันชุ่มฉ่ำเนาะ ถ้าปลาย่างเกลือมันแห้งๆมันต่างกัน
เปิด
แต่อันนี้มันจะอร่อยและนุ่ม ถ้าไอ้เนี่ย โทรศัพท์หรือมีกลิ่นไปถึงเพื่อนๆได้เนี่ยผมบอกได้เลยว่า
อร่อย
ต้อง รีบวิ่งมาหาผมกันแน่ๆเอาละ
ไปแล้ว
ให้ดูกันแค่นี้ นะ
โซยแล้วไม่สนแล้ว
ไม่รอใครแล้วนะ ไปแล้วครับไปทำกันนะ
เนี่ย ยิ่งหอมมากยัดเยอะยิ่งหอมเลย เปิดขึ้นมามันจะกลิ่น